สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นทีวีของ LG นะครับ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ เป็นรุ่น สี่สิบสาม แอล ดับเบิลยู สามหนึ่งศูนย์ ซี นะครับ นี่ครับรุ่นอยู่นี้นะครับ อาการคือว่าไม่มีภาพนะครับ มีแต่เสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อมาดูหลอด แอล อี ดี นะครับ ว่าขาดหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ เราคลายน็อตหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามือยังไม่ออกนะครับ มันติดล็อกนะครับ มันต้องงัด งัด งัดอย่างเงี้ย ง้างง้างเงี้ย มันก็จะมีตัวล็อก ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย เราก็ใช้ด้ามแปรงสีฟันครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ลูดออก มันก็จะปลดล็อกตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะปลดล็อก มันจะมีอยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ครับ สองข้าง ข้างนี้ด้วย
เอ่อ ก็
โต๊ะมันเล็กไปหน่อย
แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับตำรวจที่สถานีตำรวจ ระหว่างนั้นก็คือมีสองคนที่เขาไปกับเราด้วย
อืม
แล้วก็มีการไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจค่ะ สอบปากคำตั้งแต่ช่วงประมาณหัวค่ำจนถึงประมาณตีสี่ของ
เนาะ นี่ท่านผู้ชม ต้องแงะตรงนี้ เสร็จเราก็จะยกขึ้นนะครับ
เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมถอดฝาหลังมาก็มีประมาณนี้ครับนี่เป็นเมนบอร์ดนะครับ นี่เป็น power supply อันนี้เป็น ทีคอนนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ลำโพงมานี้เดี๋ยวจะลองเช็คตรงนี้ดูนะครับว่าหลอดขาดหรือเปล่าเอาใช้เครื่องวัดวัดนะครับท่านผู้ชมจะวัดให้ดูนะครับ จะวัดข้างนี้ก่อนนะครับสังเกตที่ดิสเพลย์นะครับกาวที่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ชุดนี้ไม่ขาดนะครับ แต่มาชุดริม
เจอกันครั้งแรกเลย ใช่แต่ว่ามันจะคืนมาบ้างแล้วตรง
อืมที่ปิมขาดนะครับ ไม่ขึ้นเลย โอเคเรารื้อจอได้เลยครับ รื้อจอมาดูครับ หรือหรือจอออกก็ต้องถอดถอดบอร์ดนี้ออกนะครับ ถอดออกหมดเลยครับ บอร์ดนี้บอร์ดนี้ ท่านผู้ชมต้องถอดฝาครอบทีบาร์ออกด้วยนะครับ สองข้างเลยครับ นี่ท่านผู้ชมก็ถอดออกแล้วนะครับ แล้วก็มาหงายจอขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับต้องใช้ไขควงแงะนะครับเนี่ย ตัวแบนแงะค่อยๆแงะ มันจะมีล็อกอยู่รอบเลยนะครับเนี่ย รอบเลย ก็ก็ยกออกได้แล้วครับ ท่านผู้ชมครับถอดออกมานะครับ ปรากฏว่าหลอดมันอยู่หลอด แอล อี ดี มันอยู่ที่ขอบจอนะครับ อยู่ขอบจอครับ ท่านผู้ชมครับหลอดฝั่งนี้นะครับข้างนี้มันเสียแถวนี้แถบนี้เสียแต่แถบ แถบด้านด้านนู้นมันจะติดนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ติดด้านนู้นติดนะครับ แต่ว่าด้านนี้มันติด ติดนิดเดียวติดกระพริบติดกระพริบกระพริบเสียข้างนี้เสียครับด้านนี้เสีย เอาท่านผู้ชมผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าอันนี้มันหลอดกี่โวลต์ หกโวลต์หรือว่าสามโวลต์ เอาหลอดสามโวลต์นะครับเนี่ยดิสเพลย์โชว์อยู่ มีประมาณ นับแล้วประมาณเจ็ดสิบสองดวงนะครับเนี่ยแถวนี้ แถวยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสองดวง อ่าท่านผู้ชมครับก็ได้ อะไรมาแล้วนะครับเนี่ย ของใหม่ครับ แอล อี ดี Backlight เป็นของใหม่ ยังแกะของเก่าออกแล้วก็เอาของใหม่ติดครับเพราะว่ามันจะมี จะมีกาวอยู่ด้านหลังแปะกาวได้เลยครับ มีกาวอยู่ด้านหลัง นี่ก็ใช้คัตเตอร์กรีดครับกรีดเนี่ยกรีดออกมาเลย แน่นอยู่ครับเนี่ย กาวเหนียวมากเลย หรือจะใช้วิธีอื่นเอาลมร้อนเป่าแล้วก็ดึงก็ได้นะ อืม ออกมาแล้วเส้นหนึ่ง แกะอีกเส้นหนึ่ง เปลี่ยนเราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ สองข้างก็เปลี่ยนสองข้างเลย ชนกล้อง เอาละครับ เราทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ เราให้ติดไม่เข้าไป ท่านผู้ชมครับ ผมก็ทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ ผมใช้ใช้ผ้าชุบทินเนอร์ แล้วก็เอามารูดรูดรูดเงี้ยก็จะออกง่ายออกง่ายครับ ออกเกลี้ยงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาติด เอาอันนี้ติดนะครับ จะมีจะมีสองด้าน ด้านทางซ้ายเนี่ย อันนี้จะต้องอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าติดผิดด้านจะต้องแกะมาใหม่นะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ถ้าเราเอาด้านนี้มาใส่ด้านนี้ก็จะ ด้านนี้จะอยู่ข้างบนก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ย ด้านนี้จะต้องอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ข้างบนนี้ผิดนะครับ อันนี้ต้องอยู่อีกอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะอยู่ด้านขวา มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ด้านขวาท่านี้นะครับ นี่เรา ฉีกกาวมาหน่อยเรา ทาบครับประมาณนี้ ก็ลอกกาวครับ ลอกกาวแล้วก็แปะเข้าไปเลยครับ จับพอดี พอดีพอดี นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะอยู่เสมอริมพอดี ตรงริมนี้ต้องให้ให้เสมอนะตรงริมนี้ ติดแล้ว เลยไปแล้ว เลยไปนิด ได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาประกอบกัน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูอีกทีนะครับว่ามันจะติดสองข้างโอเคไหม เช็คทีละข้างนะครับ สังเกตที่ดิสเพย์ด้วยนะ อาจจะได้เท่าไหร่ ไม่ติด ข้างนี้ติดนะครับ ติดนะครับติดติดสองข้างนะครับ โวลต์ตกคอมก็ได้ประมาณ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ สี่สิบหกจุดเจ็ด เท่ากันทั้งสองข้าง โอเคครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูก่อนนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เราค่อยประกอบฝาทีหลังนะครับ ท่านผู้ชมครับก็ ลองดูก่อนครับยังไม่ได้ประกอบประกอบแต่จอเข้าไปนะครับเปิดให้ดูครับว่าจะใช้ได้ไหม เอาขึ้น LG แล้วนะครับ โอเคนะครับ ดูสว่าง เยี่ยมเลย ถือว่าโอเคสว่าง เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมาลองอีกทีนะครับประกอบฝาหลังก่อนครับ อาจารย์ท่านผู้ชมครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แจ่ม อันนี้ขาตั้งเขาไม่ได้เอามานะครับวางกับพื้น วางกับพื้นเลย แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ สีอะไรได้อยู่